จากเงื่อนไขของวัฒนธรรมที่บุรุษเนี่ยสามารถมีภรรยาได้มากกว่าหนึ่ง เพราะฉะนั้นการอภิเษกสมรสของพระมหากษัตริย์ในสมัยโบราณเนี่ยจึงไม่ได้เป็นการอภิเษกสมรสเฉยๆนะฮะ ในในเรื่องหรือในทำนองที่เป็นในเรื่องของเอ่อความสัมพันธ์เรื่องรักใคร่ชู้สาวเป็นที่ตั้งแต่เป็นเรื่องในนัยยะที่สัมพันธ์กับการสร้างเครือข่ายหรือ alliance นะฮะที่สัมพันธ์กับ กับความมั่นคงทางอำนาจของผู้ที่จะเป็นพระเจ้าแผ่นดิน พื้นที่ตรงนี้เนี่ยจึงทำให้มีผู้หญิงเข้ามาเป็นตัวกลาง มีผู้หญิงเข้ามาเป็นตัวกำหนดสถานะ นะฮะเพราะว่าถ้าเราไปดูกฎมนเทียนบานเนี่ยเราจะรู้เลยว่าสถานะของผู้ที่จะเข้ามาเป็นอัครมเหสีผู้ที่เข้ามาเป็นชายาต่างๆเหล่านี้จะมีความสำคัญไปกำหนดถึงสถานะของทายาท ที่ตามมาว่าใครจะได้เป็นสมเด็จหน่อพุทธเจ้าใครจะได้เป็น ตำแหน่งลูกหลวงหลานหลวงอะไรทำนองนี้เป็นต้น นี่คือความสำคัญ ของระบบ เครือญาตินะฮะในสังคมบ้านเราที่เป็นเครือญาติอันเกิดจากการแต่งงานแล้ว พระมหากษัตริย์นั้นก็จะสามารถขยายเครือข่ายได้เพราะนั้น ตอนนี้สรุปว่ามีสองจุดแล้วจุดหนึ่งนั้นเป็นตามคติความเชื่อเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับแนวคิดในเรื่องของจักรวาลแนวคิดในเรื่องที่พระมหากษัตริย์นั้นทรงเป็นตัวแทนของเทพหรือเทวดาด้วยและเทพหรือเทวดานั้นเนี่ยนะฮะตามคติหรือตามจารีตนั้นจะต้องมีพระชายาเท่าไหร่อะไรยังไงมีสถานะยังไงอันนี้เป็นอันหนึ่งเพราะนั้นเราจึงเห็นตำแหน่งว่ามีแม่อยู่หัว สี่พระนางนะครับ อย่างศรีสุดาจันทร์ก็เป็นหนึ่งศรีจุฬาลักษณ์อะไรทำนองนี้เนี่ยอันนี้เป็นอันหนึ่งเจ้านายฝ่ายหญิงเนี่ยอาจจะกินยศเท่ากัน แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยไม่ได้หมายความว่ายศที่เท่ากันศักดินาที่เท่ากันนั้นแต่ละพระองค์จะมีอำนาจที่เท่ากัน เพราะบางพระองค์ถ้าสมมติว่าเป็นที่โปรดปรานนะฮะหรือบางพระองค์ที่อาจจะมีเครือข่ายหรือมี มีที่มาที่ไปที่สำคัญก็จะทำให้ ตนเนี่ยมีบทบาทสูงมีสถานะสูงนะฮะสามารถจะเข้าไปจัดการงานต่างๆได้เนี่ยทั้งๆที่บางทีสถานะหรือบทบาทอาจจะไม่ได้ขึ้นมาเป็นถึงตำแหน่งอัครมเหสี นะตรงนี้เป็นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้แต่ปกติเนี่ยสังเกตดูนะครับว่า หลักฐานในพระราชพงศาวดารเนี่ยจะไม่มีการพูดหรือระบุว่าพระมหากษัตริย์พระองค์ไหนมีใครเป็นอัครมเหสีมีใครเป็นแม่อยู่หัวมีใครเป็นพระชายาและดำรงตำแหน่งหรือชื่ออย่างไรนะฮะไม่มีนะฮะจะไม่พูดอย่างเช่นก็เลยมีปัญหาถกเถียงว่าสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยนะฮะมี มเหสีไหมมีชายาไหมมาซึ่งตอนหลังเนี่ยมติชนก็มีผู้ที่เขียนบทความลงในศิลปวัฒนธรรมแล้วก็เปิดเผยว่าพระองค์ทรงมีทั้งนั้นแหละนะครับแต่ว่าไม่ได้อยู่ในจารีตของการเขียนพระราชพงศาวดารว่าจะมาจำแนกแจกแจงว่าพระมหากษัตริย์พระองค์นั้นมีพระชายาเท่าไหร่มีอัครมเหสีหรือมีอะไรเท่าไหร่ ยกเว้นเสียแต่ว่ามันมามีเหตุการณ์อันเกี่ยวพันกับพระราชกรณียกิจแล้วเหตุการณ์อันสัมพันธ์กับเหตุการณ์บ้านเมือง กรณีของพระสุริโยไทยเนี่ยเข้ามาในมิติตรงนี้ นะฮะนี่พอเข้ามาในมิติตรงนี้อันนี้จึงเป็นเหตุที่ทำให้พงศาวดารเขียนเล่าเรื่องนี้ นี่พอพงศาวดารเขียนเล่าเรื่องนี้นั้นเนี่ยก็ ให้ ให้ อ่านแล้วเนี่ยเราก็ได้ความรู้สึกได้ความเข้าใจว่าพระองค์นั้นเนี่ยทรงสละพระชนชีพเพื่อรักษาชีวิตพระสวามี เพราะนั้นอันนี้ก็คิดว่าการสละพระชนชีพครั้งนั้นก็มีคุณูปการ ต่อ แผ่นดินก็ว่าได้นะฮะในในส่วนนี้เพราะว่าอย่างน้อยที่สุดก็ช่วยรักษาพระราชอำนาจของพระมหาจักรพรรดิให้ยืนยาวต่อไปได้อีกระยะหนึ่งอันนี้เป็น ประเด็นสำคัญ แต่พอมาในสมัยหลัง เราเริ่มมองประวัติศาสตร์พงศาวดารโดยความหมายความรู้สึกว่าเป็นประวัติศาสตร์ชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะการสละพระชนชีพครั้งนั้น จึงถูกนักประวัติศาสตร์ ในช่วงหลังเนี่ยมองหรือให้ความสำคัญที่กว้างกว่าผู้ชำระพงศาวดารเคยให้ไว้ เราเห็นได้อย่างเริ่มต้นเลยก็คือในงานชุดโครงภาพพระราชพงศาวดาร ที่จะมีการพูดถึงพระสุริโยไทยในในวีรกรรมครั้งนั้นอย่างเป็นกิจจลักษณะและเริ่มให้ความหมาย ว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นการที่กระทำเพื่อประโยชน์แก่แผ่นดินในในความหมายอันจะยงยังประโยชน์ต่อสยามประเทศประมาณนั้น เพราะนั้นสถานะของพระองค์ในฐานะที่เป็นวีรสตรีของชาติ จึงเป็นความหมายที่ เราเข้ามาให้ความหมายให้มากไปกว่าความหมายเดิมที่ผู้ชำระพงศาวดารช่วงแรกเนี่ยเคยพูดไว้หรือเคยให้ไว้ใช่ไหมครับเพราะนั้นในส่วนนี้เนี่ยก็ตามมาด้วยการสร้างพระราชานุสาวรีย์การนำเรื่องราวมาสดุดีในทางประวัติศาสตร์มาเป็นตำราเรียนอยู่ในตำราเรียนหรืออะไรต่างๆก็จะเป็นภาพลักษณ์กระแสหลัก ที่เราเข้าใจพระสุริโยไทยในฐานะขัตติยนารีซึ่งทำประโยชน์ให้กับชาติบ้านเมืองกรณีของพระสุริโยไทยเนี่ยนะครับเราต้องบอกว่าเป็นเรื่องพูดยากมากเพราะว่ากรณีของพระสุริโยไทยเนี่ยเราไม่เห็นพื้นภูมิเลยต้องบอกก่อนว่าเรื่องพระสุริโยไทยเอาเข้าเนื้อเนื้อทางประวัติศาสตร์จริงๆเนี่ยเป็นเนื้อที่เกิดมา จาก ตัวพระราชพงศาวดารโดยตรง แล้วก็อาจจะมีกระเซ็นกระสายบ้างนิดนิดหน่อยที่ไปปรากฏอยู่เรื่องของพระบรมดิลกนึกภาพออกไหมฮะและเราไม่มีมากกว่านั้นแล้วเพราะนั้นพระสุริโยไทยเนี่ยเราไม่ทราบภูมิหลังเลยข้อหนึ่งนะเราไม่ทราบภูมิหลังข้อที่สองเนี่ยโดยประมาณอายุ ของพระราชโอรสพระราชธิดาที่มีอยู่เนี่ยนะฮะของพระสุริโยไทยเนี่ย พระองค์อาจจะเป็นชายาของ เอ่อเอ่อ เอ่อของเอ่อ พระเทียนราชาเนี่ยมาก่อนที่พระเทียนราชาเนี่ยจะขึ้นมาเป็นพระมหากษัตริย์นึกภาพนึกภาพออกไหม นี่ถ้าพระองค์เป็นพระชายาขึ้นมาก่อนเนี่ยนะฮะสถานะหรือเครือข่ายเนี่ยมันไม่ได้ยึดโยงไปถึงสายอำนาจ ที่จะที่กษัตริย์อยุธยาเนี่ยจะต้องเข้ามาครองเพราะพระเทียนราชาเนี่ยไม่ถึงกับเป็นคนที่อยู่ใน เอ่ออะไรนะฮะในในสายของการที่จะขึ้นครองราชย์คือไม่อยู่ใน line of succession แต่การขึ้นของพระเทียนราชาเนี่ยสัมพันธ์กับประโยชน์โภคผลที่เจ้าเมืองกลุ่มเจ้าเมืองฝ่ายเหนือเนี่ยจะพึงได้ นะจึงสถาปนาพระเทียนขึ้นมานึกภาพออกไหมเพราะนั้นเนี่ยพระเทียนเนี่ยถ้าสมมติเทียบแล้วเนี่ยอาจจะเป็นคนที่อยู่ในชายขอบของอำนาจมากเลย peripheral มากเลยเพราะนั้นเมื่อพระองค์ขึ้นมามีอำนาจพับเนี่ยพระองค์จึงต้องพยายามสร้างฐานอำนาจของพระองค์ขึ้นมาและน่าสังเกตมากว่าฐานอำนาจของพระเทียนราชาเนี่ยคือฐานอำนาจมาจากลูกของพระองค์โดยตรงเลยก็คือพระราเมศวรพระมหินนั่นคือฐานอำนาจใหม่นะนั่นแสดงว่าเดิมทีพระองค์อาจจะไม่ได้มีถึงกับฐานอำนาจเดิมเพราะนั้นถ้าดูโดยสถานะของพระสุริโยไทยเนี่ย ไม่น่าจะ ขึ้นมาเป็น โดดเด่นนะคือเนื่องจากว่าพระนางเนี่ยน่าจะเป็นพระชายาของเอ่อพระเทียนราชาซึ่ง มีความสัมพันธ์กันมาก่อนไง ที่พระเทียนราชานี้จะขึ้นมาเป็นพระมหากษัตริย์เราเนี่ยมีภาพสองภาพกับพระสุริโยไทย ภาพหนึ่งเนี่ยเป็นภาพแห่งความเข้าใจที่ว่า การที่ไปทรงออกศึกครั้งนั้นเนี่ยนะครับเป็นเพราะว่าทรงอะไรฮะมี ความรู้ความสามารถในทางด้านการทหารอยู่อันนี้เนี่ยเป็นเราประมาณว่าเราตีความ เหตุการณ์ครั้งนั้นนะฮะว่า เพราะมิฉะนั้นก็คงจะไม่ออกไปพร้อมพระราชสวามีแต่ว่าการชนช้างของ พระมหาจักรพรรดิครั้งนั้นที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับต้องเข้าใจว่าพระองค์เนี่ยไม่ได้คาดว่าจะเกิดการปะทะ นะฮะพระองค์เนี่ยอาจจะออกไปดูสถานการณ์ แต่มันด้วยเหตุ บังเอิญหรืออันใดก็ตามทีเนี่ยเกิดการปะทะขึ้น พระสุริโยไทยเนี่ยอยู่แนวหลัง อยู่แนวถัดมาไม่ได้อยู่แนวฟรอนต์ ใช่ไหมฮะเพราะนั้นเนี่ยเมื่อช้างของพระมหาจักรพรรดิเตลิดมาแล้วได้ระยะหนึ่งเนี่ยพระสุริโยไทยเนี่ยจึงเข้าไป นะฮะเพราะนั้นภาพตอนนี้เนี่ยเราต้องเราต้องยอมรับในเชิงถ้าสมมติเหตุการณ์เรื่องนี้จริงเนี่ยคือความกล้าหาญความเด็ดเดี่ยวหลายๆอย่างเนี่ยที่เกิดขึ้น แต่ตัวตัวสภาวะของสถานการณ์เนี่ยมันไม่มีข้อมูลหลักฐานนักประวัติศาสตร์เนี่ยต้องพูดตามข้อมูลหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าพระนางนั้นเนี่ยมีความชำนาญเป็นพิเศษ ในเรื่องทางด้านการทหาร นะฮะแต่แต่ว่าความเข้าใจนี้เนี่ยเป็นผลอันเกิดจากการตีความ ที่เกิดขึ้นในช่วงหลัง นะว่าน่าจะน่าจะมี ส่วนผู้หญิงจะขี่ช้างขับช้างเนี่ยผมมองว่าช้างเนี่ยเป็นพาหนะ ต้องเข้าใจก่อนช้างเนี่ยเป็นพาหนะเหมือน Mercedes-Benz เหมือนอะไรเงี้ยประมาณนั้นเป็นของที่ต้องต้องใช้ ต้องดูก่อนนะ ประการที่สองเจ้านายฝ่ายในเนี่ยถ้าเขาไม่เปิดให้พวกผู้ชายเข้าไปเนี่ยก็จะต้องมีคนที่เป็นผู้หญิงเองที่สามารถทำหน้าที่ได้ในการขี่ช้างขับช้างคุมช้างเพราะคุณจะปล่อยให้ ฝ่ายในผู้ชายผู้หญิงเนี่ยมาปนกันไม่ได้เพราะนั้นการที่จะมีผู้หญิงที่มีความรู้ในเรื่องของการขี่ช้างบังคับช้างอยู่ใน พื้นที่ของฝ่ายในเนี่ยเป็นเรื่องปกติทุ่งมะขามหย่องเนี่ยเป็น